นี่มันช้ามากเลยเนี่ยนี่มันสายแล้วนะเฮ้ยฉันรอตั้งนานแล้วเนี่ยรอจนเหน็บชาแล้วนี่นี่โมโหเลยทำลายข้าวของแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยฉันอยากจะกินไก่ เค เอฟ ซี นะมันยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
เอ้ยจริงด้วยนั่งจะเลือดตั้งเดินแล้วเนี่ยบักเตงโมไอ้มันมาช้าจริงๆไอ้ช้ามาเนี่ยโอ้ยนั่งนั่งมาหลายวันแล้วเนี่ย
อ่าพูดปั๊บก็มาปั๊บเลยบักเตงโมมาแล้ว
เออโทษทีโทษทีที่ฉันมาสายนะพอดีว่าเออฉันตื่นสายไปนิดนึงนะเพื่อนๆขอโทษนะขอโทษนะ <laughs> เอามาแล้วมาปาร์ตี้แล้วโอ้เปิดบ้านใหม่ของไอ้เปิ้ลอย่างนั้นเหรอเนี่ย <laughs> โอ้สมกับที่เป็นไอ้เปิ้ลจริงๆบ้านสมราคามากโอ้โห
โอ้ก็เรียกว่าบ้านสไตล์จีนแต่บักเตงโมเอามามาได้แล้วมาปาร์ตี้
ตรงกลางคืนนี่เหมาะกับการทำงานจริงๆบ้านจริงของวัวบ้านจริง
เออคุณเปิ้ลคะพอดีว่าบักเตงโมเขาหลับไปแล้วค่ะปลุกดีไหมคะ
อ้าอย่าไปปลุกอาบักแตงโมเลยฮะมันนอนแบบนั้นแหละวันนี้มาปาร์ตี้ทั้งวันอ่ะ <laughs> เราเรามาคิดงานกันดีกว่า
อย่างน้อยบักแตงโมก็มีจิตสำนึกนะซื้อของฝากไว้ให้พวกเราด้วย <laughs> อยากจะรู้จริงๆข้างในมันจะมีอะไร <laughs> เปิดดีไหมเธอเปิดดีไหมฉันอยากจะเปิดมากเลยอ่ะเออคันไม้คันมือไปหมดแล้วเนี่ยคันไม้คันมือ
<laughs> อ๋อมาแล้วเพื่อนๆฉันมาแล้วฉันนี่ไงบักแตงโม <laughs> เออจะไปขโมยร่างคนอื่นมาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เออจะไปใส่เสื้อใหม่มาเห็นป่าเห็นป่าเสื้อล่องหน <laughs> อ่ะหยอกเล่นหยอกเล่นเอาพวกนายทำอะไรกันเนี่ยเอาปาร์ตี้เสร็จแล้วเหรอ
เออบักแตงโมนายออกไปข้างนอกตั้งแต่เมื่อไหร่นะกลับมาไวจริงๆเลยนะไอ้เปิ้ลบักแตงโมอยู่ข้างบนหรือเปล่านะเห็นว่านอนไม่ใช่เหรอ
อ่าจริงด้วยอ่ะบักแตงโมกำลังนอนอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเพิ่งถามเมไปเมื่อกี้อ่ะว่าเริ่มงงแล้วว่าสับสนไปหมดแล้วเดี๋ยวว่าลองหันไปดูเองละกัน <laughs> บักแตงโมยังนอนอยู่ไอ้เจ้านั่นมันเป็นใครกันอ่ะ
ตกใจหมดไอ้เปิ้ลไอ้จะตะโกนจะบ้าแล้ววะเนี่ยตกใจหมดเลย
แต่เมื่อแกรู้ตัวจริงของฉันแล้วก็ช่วยไม่ได้ ฉันมาแล้ว ฉันดู Vita Carnis ยังไงล่ะ
เอ้ยเย้ ตายตาย
ขอกินเนื้อพวกแกหน่อยข้าขาดเนื้อมนุษย์มานานแล้ว
เออ
เออเออไอ้โบนะ
ข้าขอกินแกก่อนละกัน
โอ้
เอา เอาเอาของขวัญตัดหัวมันขาดเองเอา
ฝากด้วยนะคุณเมธว่าคงจะสู้ไม่ไหวหรอกนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูพี่ชี้ไปเองนะคะพี่ชี้พี่ชี้
ว้าวมีฉลามมาด้วยค่ะขอกินหน่อยละกัน เออเดี๋ยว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 นี่แกจุดไฟตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยเอาเอาไว้นะเฮ้ยเฮ้ยข้าต้องรีบหนีออกมาจากที่นี่เฮ้ยข้าเป็นเนื้อสดด้วยข้าลืมไปเฮ้ยเอาไว้ไว้
ลืมบอกไหมบอกเปลือกเลยนะว่าลืมไม่ใช่บักแตงโมใช่ไหมรู้ว่าดูก็รู้แล้วว่าลืมไม่ใช่บักแตงโมแน่ๆบักแตงโมไม่มีรอยตรงหัวแบบนี้หรอกนะ
ไหนๆคุณก็เรื่องเรื่องราวความจริงได้หมดแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวความจริงให้คุณฟังเองนะครับคุณเปิ้ลเพื่อนของคุณบักแตงโมเขาพยายามจะทำลายสถิติโลกหรือ
ยาฮู
Guinness World Record นะครับแล้วเขาก็แบบว่าเล่นสเก็ตบอร์ดได้แบบว่าผาดโผนมากๆเลยนะครับจนเขาประสบอุบัติเหตุตอนท้าย้นะครับจริงๆเขาก็ไม่ตายหรอกนะครับพอดีว่าเขาประมาทนะครับตีลังกานะครับแล้วก็เอาหลังไปถูกับพื้นนะครับนี่ครับดูครับนี่นี่ครับนี่ครับถูแบบนี้เลยครับแล้วเขาก็ตายเลยครับผมหลังจากนั้นผมก็มาเจอร่างของเขานะครับแบบว่าตัวขาดครึ่งเลยนะครับผมก็แบบว่าสนใจมากเลยนะครับว่าร่างของเขาเนี่ยแบบว่าเป็นร่างที่สมบูรณ์กับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็เอามาต่อต่อนี่แหละจริงๆก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
เออ วู มา เออคิดแคท
<laughs> เออผมก็ขออนุญาตกันแล้วนะครับว่าขอสิงร่างคุณได้ไหมเพราะไหนๆคุณก็ตายไปแล้วขอนะครับขอหน่อยนะครับ เออผมจะใช้ชีวิตแทนคุณเอง
โอเคงั้นเราขอฝากที่เหลือนี่แหละไปแล้วนะจ้าเบเบ้ขอกระโดดไปก่อนแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว
หลังจากนั้นผมก็กลายเป็นบักเตงโมอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ <laughs> อ้าวบักเตงโมตายไปแล้วเหรอ <laughs> อ้าวลืมมันตัวปลอมลืมมันตัวปลอมแน่เลยของอัปปะกักหน้าเลยนะ <laughs> อ้าวเพื่อนว่าตายไปแล้วนั่นเสียงอะไรอ่ะ
ว้า พวกแกไม่รอดหรอกนะ ข้าได้กินจากพวกแก โอ้กินสาบเปรี้ยวเลยมาจากที่นี่
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศยืนดินเนอร์ดีกว่า
อ๋อนี่ดินเนอร์กันเหรอยืนดินเนอร์ได้ไง โอ้เล็บข้ามันแหลมจะเป็นลา ไอ้เจ้านี่หลับอยู่แล้ว ไอ้ขี้เกียจขี้คลานจริงๆเลยนะแกเนี่ย
เอออะไรมาเดียคนกันแล้วนะ เออ
แต่เนื้อมันหวานมากเลยเนี่ยมันม่วง อ๋ออิ่มเลยจุกๆอ่ะต่อไปก็กินตัวข้างบนต่อ แล้วก็ไปล่าน้องชายของข้า
ว้า มันมาแล้วรีบรีบรีบหนีไปแล้วหนีไปหนีไป
เออไม่นะครับคุณเปิ้ลไม่ ไม่
น้องชายข้าเห็นไหมไว้ใจพวกมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไอ้ไอ้ต่อยต่อย
ก็ขาดครึ่งแล้ว
ไม่
โอ้ยหัวเหม็นมากเลยอย่างนี้ต้องรีบกินหัวมันก่อน
ไอ้อะ
ตีหัวตีตีตี
พี่ชายอยู่แต่นะครับพี่เฮ้ยทำไมพี่ถึงต้องทำแบบนี้ล่ะเฮ้ยเฮ้ยผมขอร้องละพี่เฮ้ยพี่อย่ากินคนอีกเลย
ไม่ได้หรอกนะน้องเนื้อคนมันแซ่บมากกว่านี่นะ เออจริงๆเราเคยกินหมูแล้วมันไม่อร่อยนี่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 
เฮ้
แกมันก็แค่เศษซากของไทม์ไลน์ที่ตายไปแล้ว
เออเออทำไมล่ะพี่ชายทำไม เฮ้ยไหนๆก็ไม่ได้แล้วพี่เฮ้ยผมก็ต้องสู้กับพี่จริงๆแล้วสินะ
พี่ทำให้ผมต้องแปลงร่างไปสู้กับพี่เองนะเฮ้ยอย่าเฮ้ยแปลงร่าง เฮ้ยอย่าหมอกควันมาแล้วโอ้หมอกควันมาแล้ว ไอ้หมอกควัน
พี่ชายเรามาสู้กันซะดีๆ <laughs> พี่ทำให้ผมต้องเอาจริงเองนะพี่ <laughs> เฮ้ยมาแล้วย่อ
เฮ้ยมาเลยเจ้าน้องบ้า
เฮ้ยเฮ้ยนี่คือร่างสมบูรณ์ของผมยังไงล่ะย่อ
ฮ่า
โดนเลย
ฮ่าเฮ้ยโอ้แรงมันเยอะมากฮ่า
พอเถอะนะครับพี่ผมไม่อยากจะสู้กับพี่อีกแล้ว
ย่า เอ้ยเอ้ยข้ามันหยุดง่ายๆหรอกเอ้ยย่าเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวโอ้โหพี่
ฟันแกคมนี่เนี่ยไอ้ขอดูใกล้ๆหน่อยสิเฮ้ย
เฮ้ยแทงอกผมเลยอย่างนั้นเหรอ
อ้า
สารพิษความตายให้อภัยผมด้วยนะครับพี่ให้อภัยผมด้วย
ข้าขอโทษนะมิมิกน้องชายข้าก็ทำเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เราเท่านั้นข้าไม่ได้ทรยศเจ้าเลยนะข้าไม่ได้ทรยศเจ้า
ท่านไม่ได้ทรยศข้าแต่ท่านทรยศต่อตนเอ
อย่าน้องชาย
ง ย่า
ตอนนี้ฉันก็เป็นที่หนึ่งของเผ่าพันธุ์ Mimic แล้ว เย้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 โยโย่
ขอโทษด้วยครับนายหญิงผมไม่สามารถดึงตัวเขามาเล่นเกมของเราได้ผมไม่สามารถดึงเขามาได้จริงๆขอโทษนะครับผมมันไร้ความสามารถนายหญิงให้อภัยผมด้วยเถอะนะครับขอโทษนะครับนายหญิงขอโทษนะครับนายท่านขอโทษนะครับท่านเดอะฟอเรสต์คิง
ผิดพลาดครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรแต่ถ้าผิดพลาดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ <laughs> ฉันคงต้องจัดการเธอแล้วล่ะ <laughs> เอ๊ะได้เวลาจัดมินิเกมนั้นแล้วสินะ <laughs> มินิเกมแห่งความตาย